เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนไฮไลท์ฟุตซอลไทยแชมป์โวย ยู สิบเก้า กู้หน้าปราบอินโด วิเคราะห์ฟุตซอลอาเซียนเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนฟุตซอลทั้งประเทศจับตามองอย่างใกล้ชิด เมื่อทีมฟุตซอลไทยในฐานะแชมป์เก่าต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์ เสียงโวยวายและคำถามมากมายเกี่ยวกับฟอร์มการเล่น มาตรฐานและทิศทางในอนาคตขณะเดียวกันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีก็ลุกขึ้นมากู้ศักดิ์ศรีด้วยการเอาชนะอินโดนีเซียในเกมที่เต็มไปด้วยความดุเดือด ความกดดันและความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่แค่เกมหนึ่งเกมแต่เป็นภาพสะท้อนว่าฟุตซอลอาเซียนกำลังเปลี่ยนไปอย่างแท้จริง และไทยเองก็ต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนหากไม่อยากหลุดจากการเป็นผู้นำของภูมิภาค เกมไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงอย่างหนัก เริ่มจากความคาดหวังอันสูงลิ่วของแฟนบอลชาวไทย ในฐานะชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอาเซียน ฟุตซอลไทยถูกมองว่าเป็นมาตรฐาน เป็นตัววัดเป็นทีมที่ใครก็อยากโค่นล้มทุกนัดที่ลงสนามจึงไม่ใช่แค่การเล่นเพื่อชนะ แต่คือการแบกรับศักดิ์ศรีประวัติศาสตร์และความหวังของแฟนทั้งประเทศเมื่อผลการแข่งขันหรือรูปเกมออกมาไม่เป็นไปตามที่คาด เสียงวิจารณ์จึงดังขึ้นทันทีคำว่า แชมป์โวย ไม่ได้หมายถึงการโวยวายแบบไร้เหตุผล แต่สะท้อนถึงความไม่พอใจความกังวลและความกลัวว่าความยิ่งใหญ่ที่เคยมีอาจกำลังถูกท้าทายอย่างจริงจัง หลายจังหวะในเกมแฟนบอลเห็นชัดว่าคู่แข่งในอาเซียนไม่ใช่ทีมรองบ่อนเหมือนในอดีตอีกต่อไป พวกเขามีระบบการเล่นที่ชัดเจนความฟิตที่ดีขึ้นความเร็วความแข็งแรงและที่สำคัญคือความมั่นใจอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียหรือแม้แต่เมียนมาต่างพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ได้ลงสนามด้วยความเกรงกลัวชื่อชั้นของไทยเหมือนแต่ก่อน แต่พร้อมจะเพรสซิ่งพร้อมจะปะทะและพร้อมจะเล่นเกมรุกใส่ตลอดเวลาภาพเหล่านี้ทำให้แฟนฟุตซอลไทยเริ่มตั้งคำถามว่าเรากำลังย่ำอยู่กับที่หรือไม่ในขณะที่คนอื่นกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางบรรยากาศกดดันนั้นทีมชาติไทย ยู สิบเก้า กลับกลายเป็นความหวังและแสงสว่างที่สำคัญ เกมที่เอาชนะอินโดนีเซียไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะธรรมดา แต่คือการกู้หน้ากู้ศรัทธาและส่งสัญญาณว่ารากฐานของฟุตซอลไทยยังคงแข็งแรงเด็กๆรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ วินัยแท็กติกและความกระหายชัยชนะที่แฟนบอลอยากเห็น พวกเขาเล่นด้วยความกล้าไม่กลัวชื่อชั้นไม่กลัวเสียงเชียร์กดดันและไม่ยอมถอยง่ายๆทุกจังหวะการเข้าบอลทุกการวิ่งทุกการช่วยกันป้องกันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ชัดเจน เกมกับอินโดนีเซียเต็มไปด้วยความเข้มข้นตั้งแต่นาทีแรก รูปเกมอาจไม่ได้สวยหรูตลอดเวลาแต่เต็มไปด้วยความหมายการตัดสินใจในจังหวะสำคัญความเฉียบคมหน้าประตูและการป้องกันที่มีสมาธิทำให้ไทย ยู สิบเก้า สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในช่วงเวลาสำคัญ ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงทำให้แฟนบอลไทยโล่งใจ แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญว่าการพัฒนาระดับเยาวชนคือหัวใจขององค์การรักษาความเป็นมหาอำนาจฟุตซอลในระยะยาว เมื่อมองภาพรวมของฟุตซอลอาเซียน จะเห็นได้ชัดว่าภูมิภาคนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากเดิมที่ไทยมักครองความได้เปรียบทางด้านเทคนิค ประสบการณ์และแท็กติกปัจจุบันช่องว่างเหล่านั้นกำลังแคบลง คู่แข่งเรียนรู้จากไทยศึกษาวิธีการเล่นนำไปปรับใช้และพัฒนาให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเอง หลายชาติลงทุนกับฟุตซอลอย่างจริงจังมากขึ้น มีลีกภายในประเทศที่เข้มข้นมีระบบเยาวชนที่เป็นรูปธรรมและมีการดึงโค้ชต่างชาติเข้ามายกระดับมาตรฐาน ในขณะที่ไทยเองแม้จะยังมีโครงสร้างที่ดีแต่ก็เริ่มถูกตั้งคำถามเรื่องการพัฒนาในเชิงลึก การต่อยอดนักเตะการปรับแท็กติกให้ทันสมัยและการรับมือกับเกมที่เปลี่ยนไป ฟุตซอลยุคใหม่ไม่ได้เน้นแค่ทักษะเฉพาะตัว แต่ต้องการความฟิตความเร็วการเปลี่ยนจังหวะและการเล่นเป็นทีมอย่างมีระบบการเพรสซิ่งสูงการสลับตำแหน่งอย่างรวดเร็วและการใช้ผู้รักษาประตูเป็นส่วนหนึ่งของเกมรุกกลายเป็นเรื่องปกติซึ่งทุกชาติในอาเซียนเริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เสียงโวยจากฝั่งแชมป์จึงควรถูกมองในเชิงสร้างสรรค์ มากกว่าการโจมตีหรือทำลายกำลังใจ เพราะมันคือสัญญาณเตือนว่าไทยไม่สามารถพึ่งพาความสำเร็จในอดีตได้อีกต่อไป ทุกชัยชนะในอดีตกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ หากไม่ปรับตัวไม่พัฒนาและไม่กล้ายอมรับความจริงไทยอาจถูกแซงหน้าได้ในอนาคตอันใกล้การมีทีม ยู สิบเก้า ที่แสดงศักยภาพได้ดีจึงเป็นทั้งความหวังและคำตอบบางส่วนว่าฟุตซอลไทยยังมีอนาคตหากได้รับการดูแลอย่างถูกทาง อีกประเด็นที่น่าสนใจคือทัศนคติของนักเตะรุ่นใหม่ พวกเขาเติบโตมาในยุคที่คู่แข่งแข็งแกร่ง ไม่ได้รู้สึกว่าการชนะชาติอาเซียนเป็นเรื่องง่าย ความยากลำบากทำให้พวกเขามีความกระหายมีความอดทนและมีความเข้าใจเกมมากขึ้นต่างจากบางช่วงที่ทีมชาติชุดใหญ่เคยชินกับชัยชนะ จนขาดความคมและความดุดันในบางเกม ฟุตซอลเป็นกีฬาที่ความละเอียดอ่อนในจังหวะเล็กๆสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันที ทีมที่ประมาทเพียงเสี้ยววินาทีอาจต้องจ่ายราคาแพง ฟุตซอลอาเซียนที่เปลี่ยนไปยังสะท้อนถึงพัฒนาการทางจิตวิทยา คู่แข่งไม่กลัวไทยเหมือนเดิมพวกเขาลงสนามด้วยความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถสู้ได้สามารถชนะได้และสามารถกดดันไทยได้ตลอดเกมเมื่อความกลัวหายไปเกมก็เปลี่ยนทันทีความเร็วความแรงและความกล้าเสี่ยงเพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่ไทยต้องรับมือไม่ใช่แค่ในเชิงแท็กติกแต่รวมถึงสภาพจิตใจของนักเตะด้วย การวิเคราะห์ฟุตซอลอาเซียนในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบผลการแข่งขันแต่ต้องมองลึกไปถึงระบบการวางแผนระยะยาวและการสร้างวัฒนธรรมฟุตซอลในแต่ละประเทศหลายชาติอาจยังไม่ประสบความสำเร็จในระดับทวีปหรือโลก แต่พวกเขากำลังเดินมาถูกทางและพร้อมจะท้าทายทุกทีมในภูมิภาค ไทยในฐานะผู้นำต้องเป็นฝ่ายปรับตัวก่อนไม่ใช่รอให้ถูกแซงแล้วค่อยตื่นตัว ชัยชนะของไทย U สิบเก้า เหนืออินโดนีเซียจึงเป็นมากกว่าคะแนนในตารางมันคือสัญญาณเตือนและสัญญาณแห่งความหวังในเวลาเดียวกัน เตือนว่าคู่แข่งแข็งแกร่งขึ้นจริง และหวังว่าไทยยังมีทรัพยากรบุคคลที่พร้อมจะสานต่อความสำเร็จ หากได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่เหมาะสม บทเรียนจากเกมนี้ควรถูกนำไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบเยาวชน การให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่หรือการปรับแนวคิดการทำทีมในระดับชาติ สุดท้ายฟุตซอลอาเซียนที่เปลี่ยนไปไม่ได้เป็นภัยคุกคามเพียงอย่างเดียว แต่คือโอกาสหากไทยสามารถใช้การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นเป็นแรงผลักดัน ยกระดับมาตรฐานของตัวเองและไม่หยุดเรียนรู้ฟุตซอลไทยก็ยังมีศักยภาพที่จะยืนหยัดในฐานะผู้นำได้ต่อไป เสียงโวยเสียงวิจารณ์และความกดดันจากแฟนบอลหากถูกนำมาใช้ในทางที่ถูกต้องจะกลายเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ฟุตซอลไทยแข็งแกร่งกว่าเดิม และพร้อมเผชิญกับอาเซียนยุคใหม่ที่ไม่มีคำว่าง่ายอีกต่อไป